นิทาน เรื่อง วันเกิดของคุณปู่ ช่วงสายของวันอาทิตย์ ขณะที่คุณพ่อคุณแม่กับน้องก้องกำลังรดน้ำต้นไม้ในกระถางหน้าบ้าน น้องก้องเห็นแสงแดดอ่อนๆส่องลงมาที่ดอกคุณนายตื่นสาย แล้วดอกก็ค่อยๆบานอย่างสวยงาม จากนั้นน้องก้องก็ได้ยินคุณพ่อพูดว่า วันเสาร์หน้านี้ คุณปู่จะทำบุญเลี้ยงพระครบรอบวันเกิดที่บ้านสวนอยุธยา เราคงเดินทางกันเย็นวันศุกร์นะจ๊ะแม่ คุณแม่ตอบว่า ได้สิจ๊ะ อีกตั้ง1 สัปดาห์ เราจะได้เตรียมของไปร่วมทำบุญ และซื้อของขวัญให้กับคุณปู่ด้วยจ้า น้องก้องได้ยินแล้วเกิดความสงสัย จึงถามคุณแม่ว่า คุณแม่ครับ1 สัปดาห์นี้มีกี่วันเหรอครับ คุณแม่ยิ้มแล้วตอบว่า7 วันจ้า แล้วเราจะได้ไปหาคุณปู่คุณย่ากันแล้วนะจ๊ะ น้องก้องดีใจ เร่งนับวันให้ถึงวันเสาร์หน้าเร็วๆ เมื่อวันศุกร์มาถึง คุณพ่อเลิกงานตอนเย็นก็ไปรับน้องก้องที่โรงเรียน และมารับคุณแม่ที่บ้าน เพื่อออกเดินทางไปบ้านสวนอยุธยา พอมาถึงก็เป็นเวลาพลบค่ำพอดี น้องก้องทักทาย สวัสดีคุณปู่คุณย่า ขณะที่เดินเข้าบ้าน น้องก้องได้กลิ่นหอมเย็นๆ จึงถามคุณปู่ว่า กลิ่นดอกไม้อะไรหอมจังเลยครับ คุณปู่ชี้ไปที่ต้นแก้วข้างบ้าน พร้อมกับพูดว่า ดอกแก้วจ้ะ พอถึงเวลากลางคืนกลิ่นจะหอมอย่างนี้ทุกคืนเลยนะ น้องก้องมองต้นแก้วและถามต่อว่า โอ้โห ต้นใหญ่จัง มีดอกสีขาวเต็มไปหมดเลย คุณปู่ปลูกนานหรือยังครับ คุณปู่ตอบว่า1 ปีแล้วจ้ะ น้องก้องอุทานว่า โอ้โห ปลูกตั้ง1 ปีก็12 เดือนใช่ไหมครับ คุณปู่ คุณปู่พยักหน้าแทนคำตอบแล้วพากันเดินเข้าบ้าน เมื่อถึงวันเสาร์คุณพ่อคุณแม่กับน้องก้องลงมาช่วยคุณปู่คุณย่าจัดอาหารเตรียมเลี้ยงพระสงฆ์ในตอนเพลขณะที่กำลังจัดเตรียมคุณแม่นึกขึ้นได้ว่า เมื่อวานคุณแม่เก็บส้มหลังบ้านมาเพื่อนำมาทำบุญด้วยแต่คงอยู่ในรถแน่เลย จึงพูดกับน้องก้องว่า น้องก้องครับ ไปเอาถุงส้มในรถมาให้คุณแม่หน่อยนะ คุณแม่จะนำมาถวายพระด้วยจ้า น้องก้องรับคำครับคุณแม่ แล้วรีบเดินไปเอาถุงส้มในรถมาทันที เมื่อถึงเวลาเพลทุกคนก็ร่วมกันนำอาหารถวายพระสงฆ์และรับพรจากพระสงฆ์อย่างตั้งใจ น้องก้องรู้สึกสบายใจและยิ้มสดใสทั้งวัน เมื่อถึงตอนเย็นทุกคนกินอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข เมื่ออิ่มแล้วคุณพ่อคุณแม่กับน้องก้องก็นำของขวัญมามอบให้คุณปู่ คุณปู่ดีใจแล้วพูดว่าขอบใจนะจ๊ะ วันนี้ปู่มีความสุขที่สุดเลยจ้ะ น้องก้องเข้าไปกอดและหอมแก้มคุณปู่ แล้วพูดว่า ผมรักคุณปู่ครับ พรุ่งนี้ผมไม่อยากกลับเลยครับ คุณปู่ลูบหัวน้องก้อง พร้อมกับพูดว่า ไม่ได้หรอก พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้ว น้องก้องต้องกลับไปเตรียมตัวเพื่อไปโรงเรียน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้คุณปู่ให้ต้นแก้วไปปลูกที่บ้านน้องก้องจะได้กลิ่นหอมแล้วนึกถึงคุณปู่ดีไหมจ๊ะ น้องก้องยิ้มพร้อมกับพูดว่า ขอบคุณครับ ผมสัญญาว่าจะปลูกต้นแก้วด้วยตัวผมเองครับ หลังจากนั้นทุกคนก็นั่งคุยกันอย่างสนุกสนานจนดึกแล้วก็เข้านอน